ครับวันนี้พอกันอีกคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราพอกันตรงกับวันที่ 5 เมษายน 2565 ครับที่ตลาดนัดโคกระบือหนองกุง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆครับ
นะครับแล้วก็ บใบไม้พอพาน 8365บุรีรัมย์ นะครับแล้วก็บอพึ่งลอลิง 3029ชลบุรีนะครับ ไม้ลอลิง39
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบพ้อกับผมช่อง ส.ปิ่นแก้วอีกคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ครับพบพ้อกันตรงกับ วัน
บุรีรัมย์นะครับ
วันพุธเอ้ยวันอังคารที่5เมษายน 2565เนาะครับวันอังคารที่5เมษายน 2565มื้อนี้เฮาพบพ้อกันที่ตลาดนัดโคกระบือหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องไปสำรวจราคางัวนำกันคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ เอามาเบิ่งสาวน้อย สาวน้อยคู่แรกครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสาวน้อยคู่แรก ตัวหนึ่งก็สีออกสีนวลๆเนาะตัวนี้ น้ำไตบ่ดีปานใดครับ ยังน้อยอยู่แต่ตัวนี้ เรื่องดีครับพ่อแม่พี่น้อง เปิดไว้เท่าไหร่ครับคู่นี้ เปิดไว้45ครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือ คู่แรกแหกหมานมื้อนี้เฮามาเปิดราคางัวนำกันครับพ่อแม่พี่น้องคู่นี้เพิ่นเปิดไว้45เป็นงัวสาวน้อยครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้รุ่นธรรมชาติปะ เนาะ
บ่เฮ็ด
โอ้อันนี้เห็ดเนาะ อันนี้ตัวนี้สีแดงนะครับตัวนี้ก็ออกนวลๆเนาะแต่ว่าแข้งขาดีครับพ่อแม่พี่น้องแข้งขาดีครับ นี่นะครับ เปิดไว้45ครับแยกได้ปะ
ได้อยู่ครับ
อ๋อยกได้แยกได้เนาะ
ครับ
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ พี่น้องบ้านเฮาท่านใดกำลังมองหางัวไปเลี้ยงเนาะครับพ่อแม่พี่น้องสาวน้อยราคาเป็นกันเองครับ ต่อรองได้เนาะ
ครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรเลยครับ
09654
0 09654
ครับ
แล้วก็ยัง
654 816
4816
บ่816
816เอาว่าใหม่เบิ่ง
09654
09654
ครับ 81680
81680
ครับ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใด อยากได้ไปเลี้ยงนะครับเนาะราคาเป็นกันเองกำลังมองหาอยากได้ไปเลี้ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ สามารถติดต่อเพิ่นได้ครับ เอามาเบิ่งอีกหนึ่งคู่ครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งคู่เป็นสาวน้อยอีกหนึ่งคู่ครับ เรื่องดีครับ คู่นี้เรื่องดีครับ
ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่างเนาะ ไอ้โลนนี่โลนนี่โลนธรรมชาติบ่นี่
ธรรมชาติครับตัว
อ๋อตัวนี้ธรรมชาติเนาะ ตัวนี้อาจสิแต่งครับอาจสิเฮ็ดเนี่ย เห็นแล้วครับพ่อแม่พี่น้องสูงประมาณ115เนาะ เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนคู่นี่
คู่นี้
เปิดไว้50นี่คือราคาเปิดราคาห้องครับพ่อแม่พี่น้อง เครื่องดำครับ เครื่องดำทั้งคู่ครับ
ยังดำอยู่
ไล่ออกไปเบิ่ง <coughs> ให้เพิ่นเบิ่งคักๆ เนี่ย เป็นงัวงามคู่อีกหนึ่งคู่ครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้50เป็นงัวสาวน้อย นี่นะครับ เบิ่งไปนำกันครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ กำลังมองหานะครับเนาะราคา
นี่เขา
เป็นกันเองครับ50ต่อรองได้ปะครับ
ได้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรเลยครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ
กำลังหาเบอร์โทรครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ
ลูกพี่เบอร์ยังลูกพี่
เอาฝากเบอร์ให้เพื่อนเนี่ย
085
085
287
287
8736
8736
ครับ
ครับนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ ไป เลี้ยงครับเนาะก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ มาเบิ่งราคางัวสาวน้อยนำกันครับพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆเปิดไว้หลายปานใดแม่สาวน้อยนี่
30,000ครับ
เปิดไว้30ครับพ่อแม่พี่น้องสูงประมาณ120ได้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องโอ้
ยิ่งดีครับ
หนังหนาดีเนาะหนังหนาซาใหญ่อยู่เนาะ
ประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิเลยแม่นบ่
ครับ
สูงประมาณ120ได้พ่อแม่พี่น้องแข้งขาดีครับ เครื่องดำครับ
เครื่องดำครบครับ
เครื่องดำครบเนาะ เปิดไว้30ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้รับประกันตำหนิครับ
เอามาจากตัวมันนี่
เอามาสองไอ้ครับ
มาสองอ๋อมากับตัวผู้นี่แม่นบ่เอาผู้นี่เปิดไว้เท่าไหร่นี่
20,000ครับ
ตัวผู้นี่เปิดไว้20,000 20,000ก็สูงเกือบ120คือกันนะ115ได้เนาะ
ครับ
20,000นี่แม่สาว30เพิ่นเปิดไว้ นี่นะครับตำหนิบ่มีเพิ่นว่าฮะฝากเบอร์โทรเลยครับ
089
089
011
011
8169
8169
ไอ้จ้อยบอระเบือครับ
จอยบลบือเนาะ
ครับ
ครับนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดกำลังมองหานะครับเนาะ อยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ แมงเบสาวอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง สีนวลๆนี่แหละครับ แต่ว่าเครื่องดำครับพ่อแม่พี่น้อง หนังหนาซาใหญ่ดีอยู่นะครับเนาะสูงประมาณ127ได้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้29
เปิดไป29เพิ่นว่า นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง หนังหนาดีครับ ลึงดีครับ ลำตัวยาวครับพ่อแม่พี่น้องลำตัวยาว แข้งขาดี พ่อแม่พี่น้องท่านใดกำลังมองหางัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ เพิ่นเปิดไว้29ราคาพอฟังครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้โล้นคือเฮ็ดเนาะ นี่เขาเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าเครื่องดำครับพ่อแม่พี่น้อง เปิดไว้29ต่อรองได้เนาะ อ่ะฝากเบอร์โทรเลยครับ
083
083
143
143
1218
1218
จ้า
โอ้ห้อยสาวเป็นบ่
โทรมาได้จ้า
โอ้โทรมาเลยเนาะ
จำซื้อฮอด
โอ้อันนี้ขายไปแล้ว
จ้าขายไปจ้า
อ๋อตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วครับ มาจากตัวมันนี่
มาหาโตติ
หาตัวหมานไปแล้ว
แล่นไปใส่หรอพวกลูกกัน
หมานยังหมานจักตัวแล้ว
มันสองตัว
หมานสองแล้วโอ้ ครับผม
ขายตัวผู้น้อย
ครับผมครับครับขอบคุณครับผม
แม่ลูกจ้า
แม่ทองครับพ่อแม่พี่น้องแม่ทองสูงประมาณ140บวกได้ครับพ่อแม่พี่น้องทองแม่นพ่อพ่อ
ท้อง6 เดือน
ราคาเท่าไหร่ก่อนเปิดไว้
67,000
67ครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ของคุณพ่อมันเปิดไว้67ครับทองประมาณจักเดือนพ่อ
6 เดือน
6 เดือนผสมโตบ่
สมโตสมโตตระกูลเรียบร้อยนะพ่อมัน
อ๋อท้องที่เท่าไหร่หรอพ่อ
ฮะ
ท้องที่สองหรือว่า
ท้องสองท้องสอง
ท้องสองเนาะโอ้พ่อมาจากโตก่อน
เอามาหา
โอ้นั่นแม่ลูกกับแม่นบ่
แม่ลูกกับแม่
อ๋อนะว่าเบิ่งแม่ลูกของคุณพ่ออีกครับหนึ่งโคมครับ
อันลูกสิไว้
โอ้นี่ลูกเป็นหนังหนาสายใหญ่ดีครับพ่อแม่พี่น้องหนังหนาสายใหญ่แม่เพิ่นสีขาวครับแต่ให้ลูกออกสีแดงๆครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ
ว่า
ลำแข้งลำขาเพิ่นโอ้หนังหนาสายใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องแม่มันสูงประมาณ150บวกได้ครับพ่อแม่พี่น้องลูกก็สูงประมาณ120ได้ครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ลูกเปิดไว้หลายไปไหนพ่อแม่ลูกเปิดไว้หลายไปไหน
85ครับ
แม่ลูกเปิดไป85เนาะตัวนี้เปิดไป67ต่อรองหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ได้อยู่
อ่ะฝากเบอร์โทรเลยพ่อ
เด็กโทรจำไม่ได้ไหม
เบอร์โทร
บอกเด็กโทรเพิ่นนะ
เบอร์โทร
เอากดหาเอา
อ่ะพ่อกำลังหาเบอร์โทรอยู่
เอาเพิ่นอยากจะนั่นไงกดให้เพิ่นนะ
เอาเคียงเขามา
เออเนี่ยเบิ่งไปด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้องมันกำลังหาเบอร์โทรอยู่
กดให้เพิ่นกดให้เพิ่น
ติดต่อมา นะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้พ่อหยังกับพ่อ
พ่อยาว
พ่อยาวเนาะมาจากไสพ่อ
จากสองห้อง
จากสองห้องครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ
ตบตาม
อันนี้เป็นแม่ทองของเพิ่น
โอ้ยไปทายกัน
นี่อันเป็นแม่ลูกเบอร์หยัง065
เจ้บอกเลี้ยงหีเด้อเพิ่นเขานั่น
065หยัง
621
621
7553
7553นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์หรือว่าแม่ลูกจะโค้มเนาะครับเนาะก็ติดต่อพ่อเหย้าได้ครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดกำลังมองหาอยากได้ไปเลี้ยงเนาะ
ลงยูทูบ
เอามาเบิ่ง กัดครับพ่อแม่พี่น้องสายพันธุ์กัดเนาะครับเป็นตัวผู้ตัวแรกครับมันตัวยาวครับ สายพันธุ์กัดเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
34,000ครับผม
เปิดไว้34ครับพ่อแม่พี่น้อง
บ่แพงครับบ่แพง
ลำตัวยาวดีครับสูงประมาณ130ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้34เนาะ
ครับผม
เปิดไว้34ครับพ่อแม่พี่น้องโอ้นาเลี้ยงนาคุ้นอีกหนึ่งตัวครับสายพันธุ์กัด
ครับเลยครับ
ตัวผู้ตัวแรกครับ มาจากตัวพ่อ
มาซีครับผม
มาซีใสใสอยู่ใสเนี่ย
ขายหมดแล้วครับขึ้นรถหมดแล้ว
โอ้หมานไปแล้วเหลือตัวเดียวนี่
ขายดีครับเลยครับวันนี้
โอ้ <laughs> มันนี่หมานครับเนาะ โอ้ บ่แพงครับราคานี่ราคานี่บ่แพงเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่แพงเลยครับหัว
ครับ นาคุ้นนาเลี้ยงอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง เอา ต่อรองเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรเลยครับ
086ครับ
086 250
250 2449
2449
ครับผม
ครับนี่แหละครับพ่อยังก่อน
ป๋องครับผม
พ่อป๋องมาจากไสพ่อ
มาจากบุรีรัมย์ครับ
มาจากบุรีรัมย์นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้สายพันธุ์กัดไปเลี้ยงไปขุน ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ครับตามเบอร์โทรนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องนาเลี้ยงอีกหนึ่งตัวเด้อนี่ ลำตัวยาวดีครับ เอามาเบิ่งสายพันธุ์เล่ครับพ่อแม่พี่น้องสายพันธุ์เล่โอ้ลำตัวยาวครับผู้ใดอยากได้เป็นพ่อพันธุ์ นะครับเนาะ ก็นี่แหละครับ กำลังมองหาพ่อพันธุ์นะครับเป็นสายพันธุ์เล่เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไป48,500
เปิดไว้48,500ครับพ่อแม่พี่น้องสูงประมาณ135ได้อยู่ครับพี่น้องแต่ลำตัวยาวครับแข้งขาดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ จักปีก่อนเล่ตัวนี้
ประมาณ3 ปีครับ
ประมาณ3 ปีเนาะ โอ้นี่แหละ
ธรรมชาติ
โลนธรรมชาติเลย นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ เป็นพอคุ้มฝูงเนาะ นี่แหละครับก็ สามารถ ติดต่อเพิ่นได้เนาะครับมาจากตัวมานี่
วันนี้มา13ครับ
ปาดมา13ตัวเหลือจักตัว
ประมาณ7
หมานหลายตัวอยู่เนาะ
เอารุ่นแล้วเนาะ
เดินทางมาจากไสครับเนี่ย
บ้านกรวดครับ
อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เพิ่นเดินทางมาไกลเติบอยู่เนาะจากบ้านกรวดมา นี่แหละครับ ฝากเบอร์โทรเลยครับ
080ครับ
080
150
1150
150
150
6780
6780อีกนิดอีกทีนึง
080ครับ150 6780
ว่าหยังครับ
ห้อยตัวครับห้อยตัว
ห้อยตัวเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเดินทางมาจากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง อยากได้สายพันธุ์เล่เนาะครับเป็นพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ติดต่อเพิ่นมาได้เพิ่นว่าประมาณ3 ปีแล้วเล่ตัวนี้ โอ้ลำตัวยาวดีเนาะ ขอบคุณครับผม มาเบิ่งสายขุนอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง สูงประมาณ120ได้ครับ นี่นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้5,500
25,500โอ้เนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องผมเปิดไว้25,500มาจากตัวพ่อ
มาสามสี่
มา3-4ตัวเหลือตัวเดียวนี่บ่
เออ
โอ้เนี่ยแหละครับพ่อแม่พี่น้องหนาขุนอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาคุณพิชิตฟาร์มนะครับเอาคุณพิชิตฟาร์มนะครับ
ลำแข้งลำขาดีเนี่ย
บร8485 มหาสารคามขยับด้วยนะครับ
เรื่องดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลำตัวยาว นี่นะครับ หนาขุนอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดกำลังมองหางัวปูไปขุนเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เพิ่นเปิดไว้255ครับพ่อแม่พี่น้องต่อรองได้ป่ะพ่อ
ได้อยู่
เอา
ได้
พ่อฝากเบอร์โทรเลย
ได้061
061
068
068
6759
6759พ่อหยังเนาะ
พอปิยศักดิ์ผู้วงมัน ปัดไทย
โอ้มาจากปะไทยเหรอพ่อ
ปัดไทยโคราช
โอ้ปะไทยโคราช โอ้หมานหลายตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปขุนเนาะ ก็สามารถติดต่อพ่อได้เด้อตามเบอร์โทรนะครับ
ติดต่อได้
มีหลายเนาะพ่อเนาะ
มันมีหลายตัว
อยู่บ้านก็มีหลายตัว
เออมีหลาย
เพราะว่าแต่งัวแม่งัวผู้มีเบิด
ติดต่อได้เลย มีหมดแม่ลูกงัวผู้เออ
แม่ลูกก็มี นี่แหละครับ
ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลย
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้เนาะ
แม่เดียวเดียวก็มีเนี่ยแม่พี่ก็แม่
อ๋อแม่เดียวแม่สาวยังมีเบิดเนาะ
อ่า
ติดต่อคุณพ่อได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ ขอบคุณครับพ่อ เบิ่งบรรยากาศครับ ตอน
เอา 34 บร 391 มหาสารคามนะครับประกาศเป็นชั่วโมงเลยนะครับ
สวยๆแดดเริ่มออกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ
บใบไม้ลอลิน 391 มหาสารคามนะครับ
บรรยากาศ ที่บริเวณตลาดนัดโคกระบือ
แต่เรายกเลยใช่ไหมครับ
หนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเราจัดให้นะครับยกเลยครับมีค่าใช้จ่าย500นะครับ
นี่คือบรรยากาศตอนสวยๆแดดออกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องของเฮาก็ นำ
บอใบไม้วอแหวน9053บุรีรัมย์ครับ
โคกระบือเขามาหลายครับพ่อแม่พี่น้องกำลังทยอยเขามาก็
บอยไม้วอแหวน 9053 บุรีรัมย์ นำรถมาจอดที่ลานด้วยครับ
หลายครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศเฮาเบิ่งไปนำกันครับ เอามาเบิ่งแม่ลูกครับแม่ลูก ไทยกลางๆครับพ่อแม่พี่น้องลูกเพิ่นตัวผู้เนาะ เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
28ครับ28
28โอ้เพิ่นเปิดไว้28ครับพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าของรถ600 นะครับ824นะครับ 4149นะครับมหาสารคาม
แม่สูงประมาณ 125 26 เนาะลูกเดือนประมาณ2 เดือนเนาะ
9 มหาสารคามนะครับเรียนเชิญครับ
2 เดือน
ลูกตัวที่ไหนลูกแรกบ่เนี่ย
แล้วมือออกจอดรอช้าครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรก โอ้นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เอาให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาได้เบิ่งทุกสายพันธุ์ครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งกันทุกสายพันธุ์เลยมื้อนี้ราคา พี่น้องท่านใดกำลังมองหา
คุยกันได้
บ่ว่าแต่สิสายพันธุ์ใดเนาะครับเนาะราคา ถูกต้องถูกใจ ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้เนาะอันนี้เปิดไว้28แล้วเนาะ
แม่น
เปิดไว้28ต่อรองได้เนาะ ฝากเบอร์โทรเลยครับผม
089
089
027
027
2179
2179 หอยหยังครับ
ครับ ฮ้อยเอ็มดงคังครับ
หอยเอ็มดงคังอยู่ไสเนาะดงคัง
ครับเกษตรวิสัยครับเกษตรวิสัย
โอ้เกษตรวิสัย อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงจักโคมเนาะครับเนาะเกษตรกรจับต้องได้ง่ายๆเพิ่นว่าราคาเป็นกันเอง ติดต่อเพิ่นมาครับพ่อแม่พี่น้อง เอามาเบิ่งแม่ลูกอีกหนึ่งโคมครับพ่อแม่พี่น้องแม่สีขาวลูกสีขาวลูกโตแม่บ่
แม่นครับ
ลูกตัวแม่โอ้
ไล่มาข้างหน้าก่อน
ตัวแม่ครับตัวดีครับ
ไล่มาข้างหน้าก่อนจากหน้า
เปิดไว้เท่าไหร่ห้อย
เปิดไว้อัน47ครับ
เปิดไว้47นะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นลูกตัวแรกบ่
เปิดลงครับเปิดลง
ลูกสองครับลูกสอง
โอ้ลูกที่สองแม่
ไม่ลงขยับออกก่อนนะครับไม่ลงเราใช้ท่านขยับออกก่อน
ยังบ่ทันสมเนาะ
บ่ทันผสมครับ
สูงประมาณ130ครับพ่อแม่พี่น้องลำแข้งลำขาดีครับเพราะว่าแต่แม่แต่ลูกเนาะครับเนาะ นี่นะครับลูกเพิ่นออกหนังหนาๆแน่อยู่ดอก เป็นลูกตัวแม่เนาะครับเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
ไว้47ครับ
47เนาะครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงแล้วครับเนาะ จากโคมก็ สามารถติดต่อเพิ่นได้เด้อพ่อแม่พี่น้องนี่นะครับแม่ลูก สีขาว แม่สีขาวลูกสีขาวแต่เป็นลูกตัวแม่ครับโอ้ เป็นตะเบิงอยู่ลูกเพิ่น มาจากตัวครับมื้อนี้
เอามาห้าครับ
มาหาตัวเหลือโคมเดียวนี่
เหลือสามเหลือสาม
โอ้เหลือสามกับตัวผู้นั้นแม่นบ่
ครับ
ผู้นั้นเปิดไว้หลายปานใด
อันนั้นไป42ครับ
อ๋อผู้นั้นเพิ่นเปิดไว้42ครับพ่อแม่พี่น้อง อ๋อนี่แม่ลูกนี่เพิ่นเปิดไว้47เนาะ ต่อรองได้เนาะ
ครับผมต่อรองได้
ฝากเบอร์โทรเลยครับ
085ครับ
085
761ครับ
761
8226ครับ
8226
ครับผม
ห้อยหยังครับนี่
ห้อยโยะครับ
อายุมาจากไสเนาะครับ
จากบรบือครับ
อ๋อมาจากบอระบือเนาะ
ครับผม
โอ้อยู่ใกล้ๆเฮานี่เนาะ
ครับ
บอระบือนาเชือกมานี่เองเนาะใกล้ๆเอง โอ้นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ติดต่อเพิ่นได้เด้อกำลังมองหาไปเลี้ยงจักโคมหรือว่าตัวผู้ไปขุนครับพุ่นล่ะครับ ตัวผู้นี่ใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกอยู่นะ เท่าไหร่ก่อนตัวผู้นี่
42ครับ
42ครับพ่อแม่พี่น้อง สูงประมาณ 145ได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง
คุณหมอด้วยครับ 82410เอามาแล้วครับเรียบร้อยขยับไปครับ
นี่แหละครับ
ปิกอัพบอลนัก6432 ละเอียดนะครับ
เป็นลูกกระทบ พ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงไปขุนก็ติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรนั่นแหละครับ เพราะว่าแต่แม่ลูกเพราะว่าแต่ตัวผู้เนาะอยู่บ้านก็สิมีหลายอยู่เนาะ
ครับอยู่พุ่นเหลือสี่
โอ้ครับอยู่บ้านเพิ่นก็มีครับครับครับ
เอามาบ่หมด
ขอบคุณครับผม เบิ่งแม่ลูกอีกหนึ่งคมครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกตัวแม่เนาะเนี่ยโฉมหน้าลูกแม่ลูกครับ เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้58
เปิดไว้58เนาะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้58นี่นะครับโฉมหน้าลูกเพิ่นอันนี้โฉมหน้าแม่เพิ่นสูงกว่า เกือบ150พุ่นละครับพ่อแม่พี่น้อง แม่เพิ่น ลูกที่ไหนเนาะครับเนี่ย
ฮะ
ลูกตัวที่ไหนแล้วนี่
ที่สามครับ
ลูกตัวที่สามแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเปิดไว้
ห้องไว้58,000
58เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับ
อยากก็มึงเอางี้
เปิดไว้58เนาะ เอามาจากตัวครับมื้อนี้
มาสี่หาตัวแล้วหัวได้ขายสองตัวหนึ่ง
อ๋อ <laughs> มีตำหนิบ่นี่แม่ลูกนี่
บ่ครับ
บ่มีตำหนิ
บ่
ตำหนิบ่มีทั้งลูกทั้งแม่
เออนี่แต่เล็บมันเป็นน้อยหน่อยเล็บแม่มัน
อ๋อแม่มันอ๋อตำหนินี่คือเล็บเนาะครับเนาะ คันว่าบ่มีตำหนิก็เพิ่นก็ว่าเล็บนี่ล่ะตำหนิ <laughs> นี่นะครับเล็บอ๋อนี่แหละครับ เป็นเล็บบิดๆงอๆนะครับเนาะต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้
ฝากเบอร์โทรเลยครับ
ครับ 098
098
959
959
3224
3224
ครับ
พอหยังครับ
พอเติง
พอเติงเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยง โคมก็ติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรนี่แหละครับ
โตโยต้าสีขาวนะครับ มาร่วมนะครับ
ครับบางที่ผมเองก็สิถ่ายไปก็อาจสิสะท้อนแสงแดดได้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องก็เนื่องด้วยจากว่า งัวหลายเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ต้องระมัดระวังจักหน่อย เฮาก็ต้องระมัดระวังบางทีมันก็สิอาจสะท้อนแสงแดดไปจักหน่อยบางทีเฮาหมุนตามงัวเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า งัวหลายเฮาก็ต้องระมัดระวังจักหน่อยก็ สะท้อนแสงแดดนิดๆหน่อยๆก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาเนาะครับเนาะที่เขามารับชมเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องด้วยว่างัวก็หลายเฮาก็ต้องระมัดระวัง นะครับ
ไปฮอดบ้านขายอยู่บ้านเลยเนาะ
เอามาเบิ่งงัวงามพ่อใหญ่เตี้ยเสียเหลียงเนาะ
แม่นี่ยังเตี้ยเสียเหลียงละ
พ่อใหญ่เตี้ยเสียเหลียงเนี่ยมาเบิ่งงัวงามเพิ่นครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่ลูก60,000เด้อนี่
เอาแม่ลูกนี่
เออแม่ลูกนี่60,000
อันนี้แม่สาวบ่พ่อ
เออ
แม่สาวแม่สาว
สาว
แม่ลูกนี่ละแม่เทิกแล้วนี่ละ
อ๋อแม่เซิงแล้ว
เออ
<laughs> อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไปบ่หลาย51
51ตัวนี้แม่ลูกเปิดไว้
คอยที่ขายใช้กัน
อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็แม่ลูก
60,000
60,000
เออ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
เออมาเอาเดี๋ยวนี้เด้อภายใน2 ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับผู้ใดเดียวมันจะได้มันสิส่งหอนเฮียนนะ
มันสิส่งอ๋อสิได้ส่งพร้อม
สิได้ไปส่งหอนเฮียน
โอ้เป้ามาเอา <laughs> ฝากมาเอาเห็นบ่
หาเมียมาจากคนเดียวท่านมีเมียผู้ใดคนไหนบ่มี
อัน ทักมาเลย
กำลังหาอยู่น่ะ
โทรมาเลย
โอ้
หาผู้จะเลี้ยงงัวให้ก็บ่มี
เอาเบอร์หยังพ่อเบอร์หยัง
093-416-4185โทรมาเลยเดี๋ยวนี้ละขายเดี๋ยวนี้
ครับ ครับผมครับผมครับครับครับ เอามาเบิ่งงัวงามครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งงัวงาม แม่สาวแม่นบ่พ่อนี่
สาว
สาวเนาะ เปิดไว้เท่าไหร่พ่อตัวนี้
เปิดไว้40,000
เปิดไว้40,000นะครับพ่อแม่พี่น้อง สูงประมาณ135ได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้องลำแข้งลำขาดีครับตำหนิมีบ่พ่อ
บ่ประกันให้เบิด
ประกันเบิดเลยเนาะ
ตอนนี้ที่ข้องแม่น
ผสมยังพ่อ
ผสมแล้วตัวนี้
อ๋อตัวนี้ผสมได้จักเดือนแล้วครับ
เดือนกว่าเนี่ยล่ะ
ได้เดือนกว่าเนาะผสมตัว
ผสมใบเลยเด้
อ๋อผสมใบ
เออ
มีใบพอบ่พ่อ
โอ้ใบอยู่รถเด้บ่มีมีอยู่
อ๋อมีใบพร้อมเนาะผสมยังไงพ่อ
เอเช
SK เนาะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นผสม SK ไว้ โอ้นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องนาเลี้ยงอีกหนึ่งตัวครับ สีแดงงามดีครับเครื่องดำมันพ่อเครื่องดำเนาะ
เครื่องดำ
มาจากตัวพ่อ
ตัวหนึ่ง
อ๋อนี่ตัวหนึ่งตัวนี้แม่สาวกันเนาะ อ๋อตัวนี้แม่สาวเปิดไว้เท่าไหร่พ่อตัวนี้
39
ฮะ
เปิดได้39
39เนาะครับพ่อแม่พี่น้องว่าท่านผสมแม่นบ่
ยัง
โอ้ตัวนี้สูง140บวกได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ลำตัวยาวดีครับแข้งขาดีตำนี้บ่มีกันเนาะพ่อเนาะ
มีรับประกัน
อ๋อรับประกันทุกตัวเลยของพ่อเนาะนี่แหละของพ่อเพิ่นว่ารับประกันทุกตัวฝากเบอร์โทรเลยพ่อ
065
065
536
536
7531
7531พ่อ
ขอไผ่
ไผ่มาจากไสพ่อ
ปทุมรัฐครับ
ปทุมรัฐเนาะครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็สามารถติดต่อคุณพ่อได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้องงัวเพิ่นมีแต่ตัวงามๆครับ น่าเลี้ยงครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้อย่างดีเลยครับมีแต่ตัวงามๆครับ ติดต่อเพิ่นตามเบอร์โทรล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับมื้อนี้ผมก็ได้พาพี่พาน้องพาพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งไปสำรวจราคางัวนำกันล่ะครับพ่อแม่พี่น้องก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจผมเนาะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะครับพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเนาะครับอยู่ดีมีความสุขความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยสุผู้สุคนครับพ่อแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ผมสอปิ่นแก้วกับสวัสดีครับผม
เอา30